นี้นะครับ วันนี้พวกเราทุกคนที่พรรคภูมิใจไทย และในนามของพรรคภูมิใจไทย ต้องขอกราบขอบพระคุณ ในทุกๆเสียงทุกๆคะแนน ที่พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้กรุณา ให้ความเมตตามอบให้พรรคภูมิใจไทย มาทำหน้าที่ เป็นผู้แทนราษฎร ของ พวกท่านทุกคนณขณะนี้ ถึงแม้ว่า ยังไม่มีการประกาศ รับรอง จำนวน สมาชิกที่ พรรคภูมิใจไทย จะได้รับ ให้เข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่แต่จากการเฝ้าสังเกตการณ์จากการ ติดต่อประสานงานติดตามตาม พื้นที่ต่างๆ โดยการติดตามโดยตรงกับผู้สมัครทุกคน ก็พอจะทราบได้ว่า พรรคภูมิใจไทย น่าจะมี จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากการเลือกตั้ง ในวันนี้ เป็นลำดับที่หนึ่ง แล้วก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้ทราบ ว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้มอบให้กับพรรคภูมิใจไทยในวันนี้ ถือเป็นชัยชนะ ของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ของสมาชิกพรรคภูมิใจไทย แต่เพียง กลุ่มเดียวเท่านั้น เราจะน้อมรับ การตัดสินใจของพี่น้องประชาชน ในการมอบความ มั่นใจมอบความไว้วางใจให้กับพรรคภูมิใจไทยโดยถือว่านี่คือ คำสั่งของพี่น้องประชาชน ที่ ต้องการให้พรรคภูมิใจไทยเข้ามาบริหารประเทศ เข้ามาทำความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่างมั่นคงและยั่งยืนให้กับประเทศไทย เข้ามาแก้ปัญหาทั้งหลาย ที่รบกวนใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย พวกเราได้รับสัญญาณ จากท่านอย่างชัดเจนและพวกเราขอน้อมรับ ข้อสั่งการของพี่น้องประชาชนในการที่จะ บริหารบ้านเมือง ด้วยความสุจริตด้วยความทุ่มเท และ ด้วยความ ยึดมั่น ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และจะยึดถือประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และพี่น้องประชาชนเป็นเป้าหมายของการทำงานพวกเราทุกคน ชัยชนะของภูมิใจไทยวันนี้ คือชัยชนะของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ ไม่ว่าท่านจะได้ลงคะแนนให้กับพรรคภูมิใจไทย หรือไม่ได้ลงคะแนนให้กับพรรคภูมิใจไทย ณวันนี้ พรรคภูมิใจไทยถือว่าพี่น้องประชาชน ชาวไทยทุกคนคือคนที่พรรคภูมิใจไทยจะต้องทำงาน รับใช้อย่างสุดกำลังความสามารถ อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็คงจะได้รับทราบ เพียง ผลของการเลือกตั้งแบบไม่เป็นทางการ เรายังคงต้องรอการประกาศรับรองสถานะของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งแบบ แบบเขต และแบบบัญชีรายชื่อ จากสำนักงานคณะกรรมการ การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการอีกต่อไปซึ่ง ในรัฐธรรมนูญก็ได้กำหนดไว้ว่าการรับรองทั้งหมดจะต้องเสร็จสิ้น <coughs> ภายใน เวลา หกสิบ วัน หลังจากการเลือกตั้งนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าพวกเรามา แถลงข่าวให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายได้ทราบ ในตอนนี้ ด้วยความ ตั้งใจอย่างยิ่งว่าอยากจะมาขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนเป็นหลักส่วนเรื่องที่จะต้องดำเนินการต่อไปนั้น เราคงจะต้อง มีขั้นตอนในการปฏิบัติ และสิ่งที่จะยืนยันได้อย่างดีที่สุดตอนนี้ก็คือ เราจะ ดำเนินการทุกอย่างโดยยึดถือประโยชน์ ของ พี่น้องประชาชนของประเทศชาติ เป็น เป้าหมายสำคัญนะครับก็คง ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคการเมืองทุกพรรค บรรดาว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ได้รับชัยชนะ ในแต่ละเขตทั้งสี่ร้อยเขต รวมไปถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยท่าน ขอแสดงความยินดี จากใจจริง แล้วก็หวังว่าพวกเราทุกคน ก็จะมา ร่วมกันทำงานรับใช้ชาติบ้านเมือง อย่างเต็มเต็มกำลังความสามารถเช่นกันไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้อย่างที่ผมเรียนครับ เรายังไม่ได้รับทราบ ผลการรับรอง ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อย่างเป็นทางการนะครับเราก็คงจะรอให้มีความชัดเจน ให้เรียบร้อยเสียก่อน และในขณะนี้ก็แต่ละพรรคก็คงต้องทำการประชุมพรรคประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคถึงท่าทีและแนวทางของ แต่ละพรรคซึ่งก็ยังมีเวลาที่จะดำเนินการอยู่นะครับ อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่า วันนี้ขอพูดถึงเฉพาะเรื่องของพรรคภูมิใจไทยก่อนนะครับ ยังมีเวลาที่จะ ดำเนินการตามขั้นตอนเพราะว่าความชัดเจน ที่เป็นทางการ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ เกรงใจ ผู้สื่อข่าวที่ที่มา รอแล้วก็มาคอย รับฟังข่าวสารแล้วก็เกรงใจพี่น้องประชาชนแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนจึงขอมาแถลงเป็นการเบื้องต้นก่อน ตอนนี้นะครับขอขอขอครับผม เดี๋ยวขอไปประชุมคณะกรรมการบริหารก่อนนะครับหลังจากที่เราได้เห็นตัวเลข ที่มีความนิ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าตัวเลขของ จำนวนผู้แทนราษฎรเป็นไปตาม ที่ปรากฏ อยู่ใน สื่อต่างๆณขณะนี้ก็ นี่คือที่ผมบอกเลยครับ แพ็กสี่ เป็นตัว เป็นตัวเป็นตัวยืนครับ แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับถ้าเราได้ ไปถึงจุดที่เราจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ไม่ตอบดีกว่า